สวัสดีค่ะ ยายยายูเคครัวทำเองกินเองวันนี้จะชวนเพื่อนๆมาทำปลานิลนึ่งมะนาวนะคะ ปลานิลตัวใหญ่ๆเลยนะคะได้มาจากคอสโก้วันนั้นเพิ่งมีเวลาทำทานวันหยุดนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมา ล้างนะคะนี่เขาก็ทำความสะอาดควักไส้มาแล้วควักเหงือกมาแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้จะทำ ไปตัวหนึ่งก่อนนะคะเพราะว่าเขาตัวใหญ่มากเลยตัวหนึ่งก็เกือบโลแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาบั้งปลากันนะคะเดี๋ยวลำไปล้างอีกสักนิดนึงนะคะ ใครจะตัดก็ได้ไม่ตัดก็ได้นะคะหาง ตัดครีบแข็งออกนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรานำมาซับนะ น้ำให้แห้งนิดนึงนะคะ ปลาตัวใหญ่น่าทานมากเลยค่ะ แล้วเราก็จะมาบั้งเขานะคะ บั้งสองด้านนะคะ จะทาเกลือเขาเล็กน้อยนะคะ ไม่ทาเยอะนะคะเพราะว่าน้ำราดของเราก็จะมีรสชาติที่ เข้มข้นอยู่แล้วนะคะ ข่าแก่นะคะ ดับคาวนิดนึงนะ แล้วก็ใครมีคื่นช่ายก็ใส่ได้นะคะนี่ ยายหาได้เท่านี้ก็ใส่เท่านี้ไปก่อนนะคะใส่ผักชีลงไปค่ะ มาค่ะ เรานำไปนึ่งกันเลยนะคะ นึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีหรือจนกว่าปลาจะสุกนะคะ ก่อนจะนำมานึ่งก็ตั้งน้ำให้เดือดไว้ก่อนนะคะยายจะเอาฟอยล์มา ไว้แบบนี้ก่อนนะคะ ไม่ให้น้ำปลาเขาลงข้างล่างมากนะคะ เขาจะได้มีความชุ่มชื้นค่ะ ไปค่ะ น้องปลาลงไปนอนเล่นไว้ก่อนนะคะ ตอนที่รอเขาสุกเรามาทำน้ำราดกันนะคะ เรามาทำน้ำราดกันนะคะ กระเทียมนะคะ กระเทียมตามชอบเลยนะคะ เรามาหั่นแว่นก่อนนะคะ มะนาวนะคะ มะนาวหั่นแว่นวันนี้ใช้เลมอนนะคะ ผักชีค่ะ เอาไว้โรยแต่งหน้านิดนึงนะคะ กระเทียมสับค่ะ ยายใช้เจ็ดกลีบนะคะ สับให้ละเอียดเลยนะคะ พริกแดงสับค่ะ อันนี้ยายใช้ประมาณแปดเม็ดนะคะ หรือว่าใครชอบเผ็ดก็จัดเลยนะ มะนาวค่ะ มะนาวอีกหนึ่งลูกเอาไว้ทำน้ำราดนะคะ เม็ดร่วงลงไปเอาเม็ดออกด้วยนะคะ เรามาปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำปลาสามช้อนนะคะ ผงชูรสนะคะ ใครชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ น้ำตาลค่ะ ผักชีค่ะ มาดูปลาของเรานะคะ สุกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาราดปลาปลาด้วยน้ำราดของเราเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาเอาน้ำที่ตัวที่นึ่งปลานะคะ มาใส่น้ำราดของเรานิดนึงนะคะ ชิมรสนะคะ ใครชอบเปรี้ยวเผ็ดหรือว่าเค็มก็เพิ่มรสได้ตอนนี้เลยนะคะ อืม ลงไปเลย กระเทียมนะคะกระเทียมที่หั่นไว้นะคะ ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ มะนาวนะคะ มะนาวแต่งให้สวยงาม โอเคนะคะ ง่ายไหมเอ่ย ลองไปทำทานกันนะคะ น่าทานมากๆเลยค่ะ โอเคนะคะ ชอบคลิปยายนะคะ อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ